ก็จะมาบอกคุณแม่เรานะคะว่าจะสมัครเอ่มโรงเรียนให้น้องเอ่มน้องอันวานะคะใช่ไหมคะคุณแม่ใช่เราจ้าเรานะคะจะสมัครเรียนให้น้องอันวานะ มาดูกันว่าน้องจะมีเพื่อนใหม่นะนะคะกี่คนบอกเลยว่าน้องน่าจะชอบนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแต่งตัวอาบน้ำกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรงเรียนน้องแล้วนะคะเริ่มเกมสามสองหนึ่งเริ่มจ้า อาจ้าทำไมโรงเรียนน้องเป็นแบบนี้น้องดูไรผู้เล่นมากเลย ปิดห้องและเชิญผู้เล่นทั้งหมดออกยกเลิก ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปหาคุณอันนี้สำหรับมหนึ่งมสามนะคะมหนึ่งถึงมสามปหนึ่งถึงปหกโอเคจ้าเข้าไปเลย หืมทำไมไม่มีคนอยู่เลยเนี่ย ครูเป็นไรอ่ะโห ครูเหม็นแบวเหรอ เออไม่ใช่เราเหม็นแบวครูมาก เกมนี้นะคะเราเคยเล่นแล้วนะ แต่ว่าเขานะคะยกเลิกผู้เล่นทั้งหมดไปเลยออกไปให้หมดเพราะเขานะคะกำลังอัปเดตใหม่ประมาณสี่เดือนนะ แล้วก็มาเล่นเดือนธันวานะคะ แอบเล่นเกมดีกว่าฮิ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  นี่เธอแอบเล่นเกมเหรอครูจะตีเธอและครูจะโทรหาผู้ปกครองของเธอ ติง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  นักเรียนทุกๆคนโปรดทราบในขณะนี้โปรดกินอาหารให้หมด ส่วนรวมของ อนุบาลสาม ถึงปหนึ่ง โปรดลงมากินข้าวก่อนเพื่อน และกินอาหารขนมที่คุณต้องการ เมื่อปหนึ่งลงมาแล้วต่อด้วยปสองถึงปห้า เมื่อปห้าเสร็จแล้วต่อด้วยปหกถึงมหนึ่งขอบคุณค่ะ แม่หิวข้าวจะแย่อยู่แล้วไปกินข้าวดีกว่า
เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมอาสาสมัครตำรวจถึงยิงกันนะครับและสุดท้ายมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
ว้า วหิวแล้วหิวแล้ว
เราไปดูเหตุการณ์กันครับ
เฮ้ยปวดอื้อจังไปอื้อดีกว่า
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ในขณะที่อาสาสมัครตำรวจใช้อาวุธปืนนะครับ ยิงเพื่อน
ฮึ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 
เจ็บแล้วก็เสียชีวิต ก่อนที่ชาวบ้านและก็ผู้นำชุมชนจะช่วยกันจับกุมตัวเอาไว้ แล้วก็
ไปอื้อไปอื้อไปอื้อ
ให้มาควบคุมตัวไป โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่ม
สนุกแล้ว
เก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ จุดเกิดเหตุเป็นถนนอยู่ในหมู่บ้าน
ไปแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็คือนายอุทัยสิริเกตอายุ
ล้างมือ
เป็นอาสมัครตำรวจในพื้นที่
โอเค เรียบร้อย
ไม่ทราบยี่ห้อขนาดจุดสามแปดมมก่อนที่จะควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักต่อไป นอกจากนั้นพบผู้บาดเจ็บตอนนั้นนะครับสองคนคนแรกก็คือนายสมพรศรีหานนท์เป็นอาสาสมัครตำรวจเช่นเดียวกันครับถูกยิงเข้าที่บริเวณ
ต้องการใช้ขี้หู
ยังมีสติพูดคุยได้ก็เลยรีบ
พ่อหนูต้องการใช้ขี้หู
คูเวียงแต่
ให้รออย่ารอแม่ค่ะ
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจังหวัด
แม่แค่เป็น
และผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งชื่อว่านาย
โอเคคันอีกแล้วเหรอ
ใช่
ถ้ามันจะบอกว่าคืนไม่ให้ค่ะแค่หมดอะลูก
ตำรวจเช่นเดียวกัน
อ้าวก็หนูไม่รู้อะว่ามันหมดหรือยัง
เหรอ
ก็คือตายเอ่อใต้
แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่รู้หรือเปล่า
กระสุนเนี่ยฝังในเจ้าตัวนี่หมดสติในที่เกิดเหตุพยายามปั๊ม ซี พี อาร์ พร้อมกับ
ติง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 นักเรียนทุกๆคนโปรดทราบ ในขณะนี้ขอเชิญน้องอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองเตรียมนอนได้
จะเดินออกไปนอกงาน
และเมื่อเสร็จแล้วขอเชิญอนุบาลสามถึง
พรจนล้มลงนายชูจิตซึ่งเป็นเพื่อน
อนุบาลสาม
ด้วยกันได้เข้า
เชิญนอน
ถูกนายอุทัย
ขอบคุณค่ะ
กระสุนก็เลยเข้าที่ใต้ชายโครงฝั่งซ้าย จนนายชูจิตเนี่ย
เอ้ยปเขาเรียกปสามแล้วเราต้องไปนอนได้แล้ว คุณครูไปนอนกลางไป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 
อาสาสมัครตำรวจในครั้งนี้คาดว่าน่าจะมาจากการที่ทั้งคู่มีเรื่อง
ง่วงจังเลย
ประกอบกับดื่มเหล้าไปจนเกิดความฮึกเหิม แล้วก็ก่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ
ทำไมอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองยังไม่มากันนะ ฟิวติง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  ติง นักเรียนทุกคนโปรดทราบรวมถึงคุณครู ขอเชิญอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสอง โปรด ตื่นนอนไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าให้เรียบร้อย และขอเชิญอนุบาลสาม มาล้างหน้า พร้อมเรียนให้เรียบร้อย <coughs> ขอเชิญอนุบาลสองพักกินนมสักครู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุบาลสามโปรดอนุญาตเรียนก่อนแล้วค่อยกินนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมเพื่อนๆเขาถึงตื่นก่อนเรา ทำไมเพื่อนเขาไม่ปลุกเราเลย ใจร้ายกันจัง
มีปากเสียงกันอยู่แต่กี้ บัดนี้มันก็โดนมาแล้ว แล้วก็บ่คิดว่า
ไปเรียนดีกว่า
ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
อโหสิกรรมให้เพิ่นบ่
อโหสิกรรมให้กันไป
ทางกฎหมายก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะแม่
บี
ทางด้านคุณนฤชนวงคงอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนเข้าไปแย่งปืน
นักเรียนคะสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับยี่สิบสองค่ะ
เพราะผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเขามีเรื่อง
ผิดจ้าสองบวกสองเท่ากับสี่นะจ๊ะ
มีราวอะไรกับใครเลยนะคะ แต่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับผู้
อ้า
ทั้งสามคนเป็นอาสาสมัครตำรวจทำงานร่วม
มามาได้
คนที่เสียชีวิตน่าจะออกมาปัสสาวะ กับเพื่อนที่โดนลูกหลงเนี่ย
ติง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 ขอเชิญอนุบาลสองไปกินข้าว และเชิญอนุเอ้ย ขอเชิญอนุบาลสอง เตรียมเรียน และขอเชิญอนุบาลสามไปกินข้าวได้ ขอบคุณค่ะ
ใช้กันเชือกมัด
เมื่ออนุบาลสามกินข้าวเสร็จ โปรดล้างมือและทำอะไรให้เรียบร้อย และกลับบ้านได้ค่ะ
เขามีเรื่องมีราวกันบาดหมางไม่ถูกกันนะคะ แต่ว่าคนตายเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเพื่อนทะเลาะกันเข้าไปช่วยห้าม แต่สุดท้ายถูกลูกหลงตายไปด้วยคุณผู้ชม พันตำรวจเอกไพโรจน์ไตรธรรมผู้กำกับสภ.ภูเวียงเปิด
อร่อย อร่อย
จากการตรวจสอบทั้งสามคน
หมดแล้ว
นะคะ อดีตอาสาสมัครตำรวจสภ.ภูเวียงไม่ได้มีการต่อ
เย่ในที่สุดก็เลิกเรียน
เนื่องจากผู้ก่อเหตุก็
แต่ว่าไปเรียนก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
พื้นที่
รอคุณแม่มารับดีกว่า
ให้กับใครอีกเลยนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กน้อย วันนี้เรียนเป็นไงบ้างจ๊ะ สนุกมากเลยครับ วันหลังผมจะไม่อยากหยุดเรียนเลย ผมอยากเรียนต่อ
ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เดี๋ยววันเสาร์กับวันอาทิตย์แม่จะเชิญครูมาที่บ้านนะจ๊ะ
ต่อมานะครับญาติได้
ครับ แค่อาทิตย์กับเสาร์นี้เสาร์เดียวนะ จ้า แน่นอนอยู่แล้วเพราะแม่ต้องประชุมกับครูหน่อยอะจ้าส่วนตัว
อาสาสมัครตำรวจ
อ๋อครับ
บพรในพื้นที่
ไปกลับบ้านกัน